สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในกลางดึกนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ ก่อนหน้านี้เมื่อหลายวันก่อนเนอะมีการมารุมมาตุ้มกันในเรื่องของพระตราร่วม หลายๆคนคงจะจำได้ เพราะว่าเป็นกรณีของการเติบโตก็แล้วกันเป็นเส้นทางของการเติบโตของทางออนอนงแล้วก็ประภัสสรเนาะที่ได้มีข่าวว่ามีพระตราร่วมเป็นของตัวเอง แล้วสิ่งที่ทำให้หลายๆคนได้สงสัยก็คือ อ้าว แล้วหลังจากนั้นนอกจากมีมอรซึ่งเป็นของออนอนง แล้วก็มีของ วี พี ซึ่งเป็นของประภัสสร แล้วฉะไหนมีของวอแหวนกับพอสำเภาออกมา โดยที่สรุปแล้วต้นทางก็ได้มีการลบทิ้งไป โดยลบทิ้งทั้ง ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดของทางมอร ทางท่านผู้หญิงออนอนงไป รวมทั้งของประภัสสรไปด้วยนะคะ วี พี ก็คงเหลือแต่เกี่ยวกับเรื่องของตรารูปภาพอะไรแต่รายละเอียดก็ไม่ได้มี แล้วก็ปิดนะคะ ไม่ได้ให้มีการคอมเมนต์หรือสอบถามอะไร หลังจากนั้นก็มีการโพสต์พระตราร่วมเป็นตัวอักษรวอแหวน แล้วก็ตัวพอสำเภาสีเขียว ก็เลยเป็นที่มาของการถกเถียงกันนะคะว่าวอแหวนกับพอสำเภานี่เป็นของใคร ที่ผ่านมาเราก็พยายามคาดเดานะคะ เพราะว่าเราก็มองว่าคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตก็คงจะไม่แคล้ว เป็นคุณชยุตรา เพราะที่ผ่านมาก็เคยได้รับการเป็นผู้แทนพระองค์ไปปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา โดยในหลวงได้โปรดเกล้าให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา เชิญผ้าไตร หนังสือธรรมนาวาวัง และเครื่องสังฆทานถวายแด่พระพรหมวชิราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา ณ กุฏิเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร โดยก่อนหน้านั้นก็เคยได้รับเกียรติสูงสุดด้วยเช่นกันเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ นายสมเด็จเสนาคำ ซึ่งเป็นบิดาบุญธรรมของทางคุณหญิงชยุตราสิริวชิราภักดิ์ก็เนื่องจากหลายปีดีดักเนาะก็ยังคงเป็นนามสกุลเดิมอยู่ เสมทบสองหนึ่งศูนย์ ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบสี่ นาฬิกา ผบมทบสองหนึ่งศูนย์ มอบหมายให้ พันเอกเถลิงศักดิ์มูลประดับ เสมทบส องหนึ่งศูนย์ ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ นายสมเดชเสนาคำบิดาบุญธรรมของพันตรีหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวังมาเป็นประธานในพิธี พระราชทานเพลิงศพพร้อมด้วยนายไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดป่าสุทธาวาส ตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เดี๋ยวเราไปย้อนอดีตดูเส้นทางการเติบโตของเจ้าจอมเบล เส้นทางการเติบโตของคุณหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ ว่าที่พันตรีหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นจัตุรถาภรณ์ช้างเผือก ว่าที่พันตรีหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ โดยระบุว่าในหลวงรัชกาลที่สิบมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือก แก่ว่าที่พันตรีหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบัน ดูจากรูปได้คุณคิดว่าเขาจบมาทางด้านไหน เขาจบราชการมากี่ปี หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรดเกล้าพระราชทานยศ ให้แก่ว่าที่พันตรีหญิง คุณหญิง ชยุตรา สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันตรีหญิง อันนี้ถือว่าน่าตกใจอยู่นะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้มีรายงานไปว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สองอย่างเลยควบ ณ วันนั้นก็ยังเป็นเพียงแค่ว่าที่พันตรีหญิงชยุตรา แต่คุณดูนะคะ พอมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับปรากฏ คำว่าว่าที่พันตรีหญิง คุณหญิง ชยุตราสิริวชิรภักดิ์ให้กลายเป็นพันตรีหญิง แสดงว่าในช่วงระยะเวลาตอนมีนาคม จนกระทั่งถึงตุลาคม ระหว่างเนี้ย เขาสามารถอัพขึ้นมาเป็นคุณหญิงได้ คุณคิดว่าเขามีความดีความงามอะไร เขาได้รับการแต่งตั้งเพราะอะไร แล้วได้รับการแต่งตั้งเป็นคุณหญิงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณคิดดูว่ามีความพิเศษตรงไหน ต่อจากนั้นมีการเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งนะคะ การแต่งตั้งการพระราชทานยศการอัปเกรด ในบรรดาพวก ทหารหญิงเหล่านี้จะมีการอัพรัวๆในช่วงของก่อนเดือนกรกฎาคม แล้วก็มีการอัพอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ก็น่าจะเป็นการถือเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่า หรือว่าเป็นรางวัลในวัน พิเศษวันมหามงคล แล้วครั้งนี้ก็อีกเช่นกัน พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายทหารสัญญาบัตรพลตรีหญิง แต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ห้า นาย ณ วันนั้นนะคะก็มีทั้งหมด ห้า นายที่แต่ละคนก็มีความพิเศษในตัวเอง ก็คือได้แก่ หนึ่ง พลตรีหญิงคุณหญิงสุทัตตาภักดิ์บริรักษ์ภูมินทร์ สอง พลตรีหญิงคุณหญิงนฤมลสัมผัส สาม พลตรีหญิงคุณหญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ สี่ พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรสิริวชิรภักดิ์ ห้า พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราสิริวชิรภักดิ์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า อันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่า ห้า คุณหญิงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นตัวตึงทั้งสิ้น ล้วนแล้วแต่ได้รับความเอ็นดู ได้รับการพระราชทานยศแบบสูงสุดเลย ตอนนี้ขึ้นมาเป็นพลตรีหญิง เป็นคุณหญิงแล้วยังไม่พอ ยังเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษด้วย ซึ่งสิ่งที่น่าคิดหลังจากนี้ก็อาจจะได้รับการพระราชทานยศขึ้นมาเป็นระดับ พลโทเมื่อไหร่ แล้วเป็นพลเอกเมื่อไหร่ ถ้าเป็นพลเอกอันนี้ก็งานเข้าแล้วนะคะ เพราะว่า จะเป็นการแซงหน้าทางเจ้าคุณพระซึ่งมียศทางทหารเป็นพลตรีหญิง ส่วนทางพระราชินีสุธิดาตอนนี้ก็มียศทางทหารเป็นพลเอกหญิง แต่ถ้าเรากลับไปดูทางเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี ตอนนี้ก็มียศทางทหารเป็นเพียงแค่พลโทหญิงเท่านั้น คุณคิดดูนะคะว่าคนพวกนี้ เขาทำงานอะไร เขาถึงได้มีการเติบโตที่มันว่องไวขนาดนี้ ตอกย้ำความพิเศษเข้าไปอีกนะคะในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหลวงรัชกาลที่สิบ โปรดเกล้าให้พลตรีหญิง คุณหญิง ชยุตรา วชิรพัทธโสภา เชิญผ้าไตร ชุดหนังสือธรรมนาวาวัง และเครื่องสังฆทานถวายแด่พระพรหมวชิราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา ณ กุฏิเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชา เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร สังเกตเห็นนะคะว่าตอนนี้ได้หันมาเป็นนามสกุลของตัวเองเรียบร้อยแล้ว วชิระพัทธโสภา อันนี้ก็คือในวันที่ สามสิบ สิงหาคมเมื่อสองเดือนก่อน เรียกได้ว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คนนี้ก็เคยโดนปลดมาก่อนนะคะ เคยทำผิดวินัยมาก่อน สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเรากำลังงงว่าคนที่อยู่ในหน่วยซาสนะคะ คนที่คุณกำลังอวยว่าเขามีผลงานดีทำดีทำถึง หรือว่าเป็นข้าราชการที่มีความดีความชอบ ปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลย แต่ย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ มีในเรื่องของการปลด เป็นคนที่มีมลทินมัวหมอง มาแล้วทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่ระดับหัวหน้านั่นก็คือเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนั่นเอง เมื่อวานนี้มีข่าวนะคะว่าตอนนี้แข่งกันน่าดูเลย ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีอะไรตอนนี้แข่งกันเบ่งบาน แข่งกันออกมาเพื่อที่จะรายงานตัวว่าไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวนะ มีมาเป็นสิบเลยจ้ะ ก็มาสิคะ ตำแหน่งวชิระพัทธโสภา ของคุณหญิงชยุตรามาแล้วจ้า ตั้งตระหง่านกลาง พระราชวังสวนดุสิตไปเลยสิคะ เจริญพร พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิระพัทธโสภา ซึ่งจากนี้ไปจะเป็นจดหมายน้อยของพระ ถ้ามีอ่านออกเสียงในภาษาบาลีผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาตมาภาพขอมอบพระพุทธปฏิมา พระบูชา พระพุทธชินราช วัดเบญจมบพิตร ปิดทองคำแท้หน้าตักเก้านิ้ว พระประธานในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวง ประจำพระราชวังสวนดุสิต เนื่องในโอกาสตั้งสำนักงานบก.พระตำหนักวชิระพัทธโสภา เป็นพระพุทธปฏิมาประจำบก.เพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้สักการะบูชา เป็นสิริมงคลสืบไปภายภาคหน้า อิทธิวิรุณหิ จากนั้นก็จะเป็นฉายาภาษาบาลีก็ขอข้ามไปนะคะ พุทธสาสาร ขอพระตำหนักนี้จงตั้งมั่นดำรงอยู่ตลอดกาลนาน พระครูศรีกิติวโรดม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตร ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงขนาดที่มีพระตำหนักเป็นของส่วนตัว อันนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆนะ เรียกว่าตอนนี้มาแรงมากไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงอรอนงค์คุณหญิงประภัสสร แล้วก็มีคุณหญิงชยุตรา หลังจากนั้นก็มีแข่งกันมาอีกเพียบเลย ตอนนี้กำลังเรียกว่าเปิดตัวกันอย่างสนั่นหวั่นไหว แล้วคุณคิดดูนะคะ คนนี้ได้รับการโปรดเกล้าให้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ ยังไม่พอ ได้รับการพระราชทานมีนามสกุลเป็นของตัวเองอย่างตีคู่ตีเสมอแซงหน้าคนอื่นมา ยังไม่พอนะคะ เป็นคุณหญิงเป็นราชองครักษ์พิเศษก็ยังไม่พอ ตอนนี้มีนำมากว่าคนอื่นอีกก็คือมีพระตำหนักเป็นของตัวเอง หรือว่าคนนี้จะมีพระตำหนักเป็นของตัวเองก่อนทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ซะอีก เพราะว่าจดหมายของพระที่ออกมา น่าจะมีการระบุในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่เพื่อนๆได้เห็นภาพนี้ ดังนั้นเพื่อนๆคิดว่าเพราะอะไรคุณหญิงชยุตราถึงได้มีความแรงมากกว่าทางคุณอรอนงค์ คุณเห็นไหมคะว่าตอนนี้มารุมมาต้มเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วห้ารายชื่อคุณหญิงที่เคยขึ้นทำเนียบว่าได้เป็นราชองครักษ์พิเศษนะ ก็จะมีคุณสุทัตตาภักดิ์ แล้วก็จะมีทางคุณชยุตรา มีทางนฤมล มีทางอรอนงค์ แล้วก็มีทางประภัสสรด้วย ทั้งหมดตอนนี้ห้าคนนี้กำลังอยู่ในแวดวงที่มีความเด่นดังมากที่สุดหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าชยุตราเนี่ยก็มีไม่น้อยหน้าไปกว่าทางคุณอรอนงค์เลย ถ้าจะพูดถึงความด้อยกว่าก็น่าจะเป็นคำนำหน้าหรือเปล่า ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ แต่ของทางชยุตรานี่ก็คือคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา ส่วนประภัสสร วัชรหทัยพัฒน์ จนกระทั่งถึงวันนี้มีผุดพระตราร่วมวอแหวนพอสำเภาออกมา ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกัน แล้วก็มีการพุ่งเป้าไปที่เจ้าจอมเบล หรือว่าคุณหญิงชยุตราคนนี้ตัวอักษรพอสำเภาจะมาจากคำว่าโสภาจากนามสกุลหรือไม่ แต่ก็น่าแปลกว่าถ้าไปหยิบยกมาจากนามสกุล ส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้าข่ายพอสำเภาก็คือภัทริยาสิริวชิรภักดิ์คนนี้ก็เคยออกงานบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่ากับการเปิดตัวด้วยพระตราร่วมวอแหวนพอสำเภาครั้งนี้แล้วแถมมีการเปล่งรัศมี เรานำภาพมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ทางด้านขวามือ วี พี ก็คือของคุณประภัสสร ส่วนของทางมอรออนอนงก็ลักษณะเดียวกันไม่ไม่มีการเปล่งรัศมี แต่ทางด้านซ้ายมือที่ผุดออกมาเป็นล่าสุดนะคะ วอแหวนกับพอสำเภาเป็นตราลึกลับที่มีการเปล่งรัศมีอยู่ด้านบน แล้วจากที่ได้พูดไปนะคะ ว่าสติกเกอร์ที่เขาไปถ่ายมาก็น่าจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่มีการใช้งานจริง จากภาพสะท้อนอะไรต่างๆ ดังนั้นจะว่าเป็นการตัดต่อก็ไม่น่าจะใช่ แต่ก็คงต้องมารอดูกันนะคะว่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร พอสำเภาที่มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น ใหญ่มากกว่าเจ้าคุณพระหรือไม่ เพราะพระตราร่วมของทางเจ้าคุณพระก็ไม่ได้มีการเปล่งรัศมีด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าพอสำเภาคนนี้คือใคร และมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถึงได้มีความพิเศษมากกว่าเจ้าคุณพระ อรอนงค์ ประภัสสร ได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ